อุ้ยโอ้โหทำไมมันแรงวะ เดี๋ยวมันเจ็บอยู่อุ้ย เยี่ยมยอด สวัสดีชาวไทยทุกคนนะครับผมคลิปนี้นะครับผมก็มีปืนใหม่ที่เข้ามาในคลังแสงพอยแบงค์นะครับก็ปืนที่ชื่อว่า SIG-Sauer MCX นะครับสำหรับใครที่อยากจะซื้อนะครับผมก็มานั่งดูคลิปนี้ให้มันจบก่อนนะครับว่ามันดีหรือเปล่าว่ามันดียังไง อะไรประมาณนี้นะครับสำหรับใครที่ point น้อยอย่าเพิ่งซื้อนะครับผมเก็บไว้ก่อนหรือใครที่อยากจะซื้อคิดมาดูคลิปก่อนว่ามันดีหรือเปล่านะครับผมมาเรามาดูก่อนนะครับว่าไอ้ SIG-Sauer ที่เข้ามาเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับผมเรามาดูค่า stat กันก่อนนะครับค่า stat เนี่ยมันเป็นเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่ามันเป็นปืนอะไรเป็นปืนไรเฟิลจู่โจมนะฮะค่า stat นี่น่าจะเอามาเทียบกับ AUG นะครับ เป็นปืนค่านิยมเลยค่า stat เนี่ยผมเทียบมาดูแล้วคือผมเทียบแล้วมันต่างกันอยู่2จุด ของ AUG นะฮะเอ้ย3 4จุดเลยเอ้ย2 3จุด3จุดพูดผิดนะฮะมันคือ power เหมือนกันนะผมแล้วก็ fire rate ก็คือความเร็วในการลั่นกระสุนนะฮะก็ เท่ากันนะครับผมที่ต่างก็คือ accuracy นะครับ accuracy ไอตัวเนี้ยจะดีกว่านะฮะคือความแม่นยำนะครับอยู่54อันนี้แค่48นะอันนี้ดีกว่าเยอะเลยเรามาดู M speed กันบ้าง M speed ของตัวนี้นะครับผม X Sauer อยู่ที่86นะครับถ้าเทียบกับ AUG อยู่ที่84นะครับก็คือความเร็วในการเคลื่อนที่นั่นเองนะครับ ก็ถือว่าไอตัวนี้แม่งดีกว่าทุกอย่างเลยนะครับเรามาดูค่าไอแรงถีบกันบ้างนะครับผมแรงถีบของตัวนี้นะครับผมแนวเขาเรียกว่า อันนี้มันเป็นอันนี้เป็นแนวนอนนะฮะ H เป็นแนวนอนนะครับผมก็อยู่ที่เท่าไหร่วะ อยู่ที่36นะฮะอันนี้เหมือนกันนะผมแรงถีบนะฮะ ไอตัว H อะเห็นไหมนะฮะก็อยู่ที่48อันนี้แม่งแรงถีบน้อยกว่าเยอะเลยนะฮะก็คือแรงถีบแนวนอนจะน้อยกว่านะฮะก็ประมาณนี้ฮะก็แนวตั้งเท่ากันนะครับเห็นไหมคือแม่งดีกว่า AUG เลยฮะ ก็คือถ้าเป็นอันนี้มันเป็นของถาวรนะก็ดูกระสุนก็ประมาณเท่ากับ AUG ถาวรนั่นแหละก็ประมาณนี้ผมเราไปดูกันรายละเอียดในเกมนะครับผมว่ามันเล่นดีหรือเปล่านะครับหรือมันดีแค่ค่า stat นะครับผมโอเคผมเจอกันในเกมเลยนะครับโอเคผมเราไปอยู่ในเกมแล้วนะฮะก็มาดูลักษณะปืนกันก่อนนะครับผมลักษณะปืนนี่ถือว่าดุดันมากนะครับผมก็สวยงามนะฮะเรามาดูแบบว่าลำกล้องโอ้ลำกล้องนี่ผมชอบนะ ฮะผมก็ถือว่าสวยงามครับผมเรามาดูยิงกันแบบยิงแบบ แต่ว่ามีฟังก์ชันไหมมีไม่มีนะผมกดตัว B ไม่มีฟังก์ชันนะฮะ ใส่กระสุนกันปุ๊บเราลองแบบยิงแบบไม่คุมปืนฮะอันนี้แบบยิงไม่คุมปืนนะ คือแรงถีบแม่งน้อยมากอ่ะ โอ้โหเรามายิงกันดีกว่า พูดแล้วแบบอยากจะยิงเลย จะยิงได้เปล่าวะผมก็กากนะฮะ มันอยู่ที่คนเล่นนั่นแหละนะฮะว่าดีไม่ดีนะฮะ ปุ๊บ นี่ผมแบบคิดว่ากากแล้วเนี่ย ผมนะกากไม่ใช่ปืนนะฮะ อุ้ยโอ้โหโดนอักสอยได้ไงเฮ้ย นี่ปืนอันนี้ถ้าเทียบกับอักจริงๆนี่ปืนนี้ดีมากนะดีกว่าอักนะครับ ยิงไปเรื่อยนะครับผมว่ามันจะเข้ามือหรือเปล่า อุ้ยโอ้โหทำไมมันแรงวะ โอ้มันเจ็บอยู่อุ้ย เยี่ยมยอด เฮ้ยระเบิดอุ้ยมันเปิดระเบิดผมไม่ชอบเลยไอ้ด่านแบบเปิดระเบิดอย่างเงี้ย เฮ้ยมันยิงกันอยู่เดี๋ยวลองดูข้างบนให้นะฮะ โอ้มันตายว่ะเพื่อน มีคนปาระเบิดเหรอ ผมว่าผมอยู่ตรงนี้ดีกว่าหาแล้วว่าดักนะฮะ ไม่กล้าออกบ้านเลยแม่งระเบิดเยอะ เอาไงเพื่อน ผมว่าลักษณะปืนก็สวยนะผมว่ามันดุดีอะ โอ้โหไอ้ลูกหมด ลั่น ผมไม่ชอบเสียงปืนเลยว่ะไอ้จริงนะ <laughs> ว่าความรู้สึกมันเหมือน เสียงกระสุนมันเป็นยังไงไม่รู้ เดี๋ยวจะลองเอามาเทียบกับอาร์คดู รอจังหวะไอ้ดีนะฮะเราจังหวะเราตายหรือเปลี่ยนปืนได้ นี่ไงลองมาเทียบกับอาร์คดูนะครับผม เอ้าเพื่อนทำไมไม่ได้วะระเบิดมา เอ้าไอ้บ้าเอ้ยผมจะลองเทียบกับอาร์คดูนะครับอาร์คถาวรแล้วกันนะครับเอา เรามาดูกันนะครับว่าความรู้สึกมันต่างกันหรือเปล่าฮะเป็นเลเซอร์นะครับผม เฮ้ยระเบิดอ้อย เดี๋ยว ไม่กล้าออกบ้านมันบุกเข้ามาเพื่อน เอาระเบิดไม่เข้าประตูอีก บ้าเอ้ย เฮ้ยเจอละ เอายิงดันเข้ามา โอ้ยหน้าหลุดไปแล้วโอ้ไปแล้ว โถ่เอ้ย ลัดเลย ขึ้นไปข้างบนเนี่ย เอามันกระตุกอีก ความรู้สึกผมว่ามันก็ไม่ต่างอะไรเท่าไหร่ มันต่างตรงที่เสียงปืนนะผมรู้สึกผม ผมรู้สึกเสียงปืนและความดุของอัคมันยังแบบว่า มันยังขลังอยู่อะสำหรับผมนะ ถ้าเทียบกับ status เนี่ยไอตัวนั้นดีกว่าแต่ถ้าเทียบกับความขลังหรือความแบบดีอะยังคุ้นมืออยู่ก็คืออาร์คนั่นแหละฮะ เดี๋ยวลองเปลี่ยนปืนกันบ้างนะครับผม เปลี่ยนปืนเมื่อกี้ตกใจนะครับผมเห็นไอตัวนั้นเอาปืนไอในตำนานมายิงนะฮะ เดี๋ยวเอ้ยปืนใหม่อยู่ไหนเลื่อนผ่านหรือเปล่าวะ ยังลืมแล้วเนี่ยลักษณะปืนเป็นอย่างงี้นะฮะก็ถือว่าลักษณะปืนเด่นชัดนะครับผม หาความเหมือนกับนี่ไง เนี่ย ความขลังของอัคมันยังมีนะแต่เล่นตัวเนี้ยค่าแตกมันก็โอเคนะ แต่คือมันยังไงวะ ความรู้สึกนะความรู้สึกผมคนเดียวนะไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะรู้สึกเหมือนผมหรือเปล่านะครับแต่คือว่าใครที่อยากจะผมว่าถ้าซื้อมามันก็คุ้มนะค่าสแต็กนี่ถือว่าคุ้มมากนะครับ เฮ้ยโอ้โหมึงแม่นกันเกินแล้ว นี่ยังไม่ทำอะไรเลยเพิ่งโดดออกไปเพิ่งแตกแล้ว สกอร์นี่ เฟี้ยวฟ้าวมากวิ่งไปตายวิ่งไปตายนะฮะนี่พาเพื่อนแพ้มาเนี่ย อุ้ย เนี่ย สู้อันนี้ไม่ได้เลยเหรอ ทำไมแม่นเลยวะ ไอ้ถืออันเนี้ยมันไม่ได้เป็นเพราะความกากของปืนนะฮะมันเป็นเพราะความกากของผมเอง นะฮะที่แม่งวิ่งยิงไม่ได้เลยโอ้ยตายแล้ว ไอ้โง่จบแล้ว
Helmet protection.
นะลองดักนะ เนี่ย ผม เนี่ยความขลังมันแบบ ไม่มีอ่ะ รู้สึกแบบยังไงไม่รู้เอ้ย โอ้ยโอ้โหโดนเหลาตายบ้าเอ้ย เรามาลองเทียบกับอาร์คอีกผมว่ายังไงความรู้สึกว่าอาร์คยังไงก็ดีกว่านะ สำหรับผมนะผมไม่รู้ความรู้สึกหลายคนก็อาจจะ
Blue team win.
เอ้าจบแล้วเหรอ โถ่เอ้ยผมรู้สึกว่าอาร์คอะ ดีกว่านะฮะอันนี้อาร์คยังดีกว่านะครับแต่ก็ไม่ต้องสนใจมันนะครับผม เราอยู่ที่ค่า stack แต่ยิงแล้วรู้สึกมันลั่นช้านะแต่ก็ไม่เป็นไรนะผมลองไป คือค่า stack โอเค ปืนสวยนะครับแล้วก็อะไรหลายๆอย่างดีนะครับผม แต่คือมันยังไม่เข้าแต่คือสำหรับราคานะถือว่าคุ้มมากๆนะผมราคาถือว่าเยอะมากนะฮะ เยอะอยู่ประมาณ 85,000 นะครับ 5,000 point โอเคใครที่อยากจะซื้อลองเล่นก็แชร์ความรู้สึกใต้เม้นต์ได้เลยนะฮะความรู้สึกเลยว่าใครที่เล่นมาแล้วก็รู้สึกยังไงก็เม้นต์ไว้เลยนะฮะแต่สำหรับผมก็ถือว่าเล่นโอเคอยู่แต่ผมก็ขอเล่นอาร์คดีกว่านะฮะโอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมบ๊ายบายครับ คลิปจบแล้วนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมพอกดติดตามเสร็จนะครับถึงจะมีรูปกระดิ่งตรงนี้นะฮะก็กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้อัปเดตข้อมูลต่างๆที่ผมเพิ่งอัพลงนะครับอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับให้เลื่อนลงไปที่ข้างล่างนะแล้วก็กดแสดงเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะมีชื่อเพลง intro ช่องทางการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมตัดต่อหรือโปรแกรมอัดนะครับมีให้หมดนะครับรายละเอียดข้างล่างคลิปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ